วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆกันครับ ว่าด้วยเรื่องที่ว่าธรรมชาตินั้นจะเข้ามาช่วยดูแลกระดูกของเราเมื่ออายุมากขึ้นได้อย่างไร เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่า พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกของเรามันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับคือคำถามตั้งต้น และเป็นความท้าทายหลักที่การค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ตั้งใจจะหาคำตอบให้ได้ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความเข้าใจกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติกับกระดูกของเรากันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าการที่มวลกระดูกของเราลดลงไปตามกาลเวลานั้น จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องปกติทางชีววิทยาเลยครับ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการค้นหาวิธีที่จะมารับมือกับเรื่องนี้นั่นเอง พอเราเข้าใจปัญหาแล้วนะครับ ทีนี้เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มออกเดินทางครั้งสำคัญ เพื่อค้นหาคำตอบจากธรรมชาตินั่นเองครับ เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ชัดเจนมากครับ นั่นก็คือการค้นหาสารประกอบจากธรรมชาติ ที่จะสามารถเข้ามาช่วยชะลอกระบวนการสูญเสียมวลกระดูกที่เกิดขึ้นตามวัยได้ โอ้โห แล้วกระบวนการค้นพบเนี่ยต้องบอกว่าพิถีพิถันสุดๆ เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาเริ่มต้นจากสารสกัดจากพืชที่มีแววกว่า สามสิบ ชนิด แล้วก็ค่อยๆ คัดกรองผ่านการทดสอบที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทีละขั้นตอน จนกระทั่งในที่สุดก็เหลือเพียง สอง ชนิดสุดท้ายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ครับ และนี่คือผู้ชนะที่ผ่านการคัดกรองอันยาวนานมาได้ครับ นั่นก็คือสารสกัดจากผลทับทิม และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ก็น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับว่า แล้วทั้งสองอย่างนี้มันทำงานร่วมกันยังไงกันแน่ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในระดับชีววิทยากันเลยดีกว่าครับว่า สารสกัดเหล่านี้มันทำงานยังไงกันแน่ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักกับตัวละครสำคัญในเรื่องการสูญเสียมวลกระดูกกันก่อนนะครับ สิ่งนั้นก็คือเซลล์สลายกระดูก หรือที่เรียกว่าออสเตโอคลาสซึ่งหน้าที่ของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือคอยสลายเนื้อเยื่อกระดูกเก่าของเรา แล้วอะไรล่ะ ที่ไปสั่งให้เซลล์สลายกระดูกเริ่มทำงานคำตอบก็คือโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า RANKL หรือ RANKL ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจ ที่พอไปเสียบปุ๊บ ก็จะไปเปิดสวิตช์ให้เซลล์เริ่มทำงานทันที ภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ จากเซลล์ที่อยู่นิ่ง ๆ เนี่ย พอได้รับสัญญาณจาก RANKL เข้าไปปุ๊บ มันก็จะถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนรูปร่างทันทีเลยครับ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มกระบวนการสลายกระดูก และนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์ สารสกัดจากผลทับทิม และเมล็ดองุ่นจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเป็นโล่ป้องกันเลยครับ คอยขัดขวางสัญญาณจาก RANKL ไม่ให้ไปถึงตัวเซลล์สลายกระดูกได้ ผลก็คือมันช่วยปกป้องกระดูกของเราเอาไว้นั่นเอง แต่ว่าความสุดยอดของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แค่การค้นพบส่วนผสม สอง อย่างนี้นะครับ จุดพีคจริง ๆ อยู่ที่อัตราส่วนที่แม่นยำของมันต่างหาก และนี่คืออัตราส่วนทองคำที่ว่าครับ สิบ ต่อ หนึ่ง คืออัตราส่วนของสารสกัดจากผลทับทิม ต่อสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่ผ่านการวิจัยมาอย่างดีแล้ว ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ นี่ไม่ใช่การผสมแบบสุ่ม ๆ นะครับ แต่เป็นสูตรเฉพาะที่ผ่านการทดลองมาอย่างเข้มข้น และพิสูจน์มาแล้วว่าอัตราส่วนนี้แหละ ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วนวัตกรรมนี่มันมีประโยชน์ในชีวิตจริงของเรายังไงบ้าง จากข้อมูลงานวิจัยเลยนะครับ เขาพบว่านวัตกรรมนี้เหมาะมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงในช่วงอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีครับ ซึ่งก็คือช่วงวัยก่อนหมดประจำเดือน และช่วงเริ่มหมดประจำเดือน ที่มักจะมีความกังวลเรื่องการรักษาความแข็งแรงของกระดูกเป็นพิเศษ ถ้าให้สรุปคุณประโยชน์สำคัญสำคัญของสารสกัดจากธรรมชาตินี้นะครับ หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. ช่วยให้ร่างกายเก็บแคลเซียมไว้ในกระดูกได้ดีขึ้น สอง. ช่วยรักษาความหนาแน่นของกระดูกเอาไว้ และ สาม. ซึ่งสำคัญมาก คือช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูก โดยเฉพาะเมื่อรับประทานร่วมกับสารอาหารที่จำเป็นอื่น ๆ ด้วยครับ และที่ช่วยทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นอีกก็คือ มีการศึกษาทั้งคลินิกในคนจริง ๆ แล้วนะครับ ซึ่งก็ช่วยยืนยันกลไกการทำงานทั้งหมดที่ว่ามา แถมยังให้ความมั่นใจด้านความปลอดภัยด้วย เพราะไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรงในระหว่างการทดลองเลยครับ การค้นพบครั้งนี้จึงนำไปสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆสำหรับพวกเราทุกคนครับ ว่าเราจะเริ่มลงมือดูแลสุขภาพกระดูกของเราตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตที่แข็งแรงในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง